เผยโฉมหน้าศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Spotify มีรายงานว่าลิซ่า แบล็คพิงค์ หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาล ได้กลายเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับสองใน Spotify แพลตฟอร์มสตรีมเพลงที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งถือเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของศิลปิน ควบคู่ไปกับจำนวนการดู YouTube การจัดอันดับทางกายภาพและดิจิทัลอื่นๆ ความสำเร็จบน Spotify ถือได้ว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความนิยมในระดับสากลอย่างชัดเจน โดยลิซ่า แบล็คพิงค์ ใช้เวลาไม่นานตั้งแต่เปิดตัวลาลิสา อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิต อย่างไรก็ตาม ยอดผู้ติดตามของลิซ่ายังเป็นอันดับสองรองจากไอยู ศิลปินสาวเจ้าของเสียงร้องสุดไพเราะ และณ ปัจจุบันลิซ่า แบล็คพิงค์ เป็นอันดับสองรองจากไอยูใน Spotify